สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Entertainment Now มาแล้วครับ
Don't miss this week สัปดาห์นี้พบกับเบลค่ะ
และผมก็สิบการนะครับ มาอัปเดตความบันเทิงเข้าใหม่ส่งตรงถึงบ้านคุณครับ
จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นความบันเทิงด้วยคู่รักซุปตาไทย คิมเบอรี่และหมากปริญค่ะ ที่ไม่ว่าจะบทบาทไหนทั้งคู่ก็เอาอยู่
จะบอกว่าจริงๆ แล้วพวกเราดูทั้งคู่เนี่ยนะครับเล่นละครมาหลายบทบาทแล้วเนอะแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกครับที่ได้เห็นทั้งคู่เนี่ยเป็นพ่อครัวกับแม่ครัวก่อนเข้าเรือนหอแบบชีวิตจริงเลยนะ ในซีรีส์ original เรื่องนี้ครับกับ MARKKIM Plus Chef จาก HBO Go นั่นเองครับ
เปิดประสบการณ์สู่โลกแห่งการทำอาหารของคู่รักซูเปอร์สตาร์ หมากปริญและคิมเบอรี่ โดยจะมีครอบครัวและเหล่าเพื่อนๆของทั้งคู่มาเป็นแขกรับเชิญ เพื่อสร้างสีสันในการทำอาหารร่วมกัน พร้อมทั้งยังมีเชฟชื่อดังที่จะแวะเวียนมาให้คำแนะนำในแต่ละ อี พี อีกด้วย
กลิ่นแกงหม้อนั้นนะก็คงหอมหวนนะ แต่ก็คงหอมไม่เท่ากลิ่นความรักของทั้งคู่หรอก คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจัดเต็มโมเมนต์หวานๆของหมากคิมแบบจุก
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ๆ เป็นไรอะเรา
อิจฉาค่ะ
เขาสูงร้อยเจ็ดสิบ
หนูสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
มา
โอ้ยพี่การไม่ใช่ค่ะ หมายถึงว่าอิจฉาความรักของเขาเฉยๆ
เออพี่ก็พูดหยอกๆ
สามารถรับชมพร้อมพวกเราสองคนได้เลยนะคะ สตรีมมิ่งที่ HBO Go สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ
โอ้โห พลาดไม่ได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งข่าวดีครับสำหรับใครที่พลาดหนังไทยแห่งปีอย่างขุนพันธ์สามไปตอนเข้าโรง ตอนนี้เตรียมปักหมุดดูกันได้เลย
จะมีเหรอคะพี่หนังนี่ทำเงินหลักร้อยล้านเลยนะ แล้วรอบหนังเนี่ยก็เยอะแบบจุกๆ
เอ้า บางคนเขาก็ติดธุระไหมอ่ะ แล้วก็อาจจะมีหลายคนนะครับที่กลัวไม่คุ้มค่าตั๋ว แต่บอกเลยว่าคุณสามารถพิสูจน์ความเจ๋งของขุนพันธ์สามกันได้แล้ว ศุกร์นี้ใน HBO Go ครับ HBO Go พาคุณเดินทางย้อนเวลาสู่ยุคมืดของเหล่าจอมโจรออกอาละวาดท้าทายอำนาจรัฐ กับตำนานไตรภาคของแฟรนไชส์ขุนพันธ์ครับ ซึ่งในภาคนี้นะครับจะเล่าเหตุการณ์หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อขุนพันธ์นายตำรวจมือปราบเปี่ยมอาคม ถูกให้ปฏิบัติภารกิจอันตรายอีกครั้งนะครับ เพื่อออกตามล่าสองโจรอย่างเสือมเหสวนและเสือดำพร้อมกับเปิดโปงแผนการลับที่จะท้าทายทุกความเชื่อที่เขามีครับ นี่เป็นมหากาพย์ภาพยนตร์แอคชั่นฮีโร่แบบไทยที่ไม่อายใครเลยนะ
อเวนเจอร์ยังต้องหลบ
Justice League ยังต้องเลี่ยง
กระบวนการเซนไตยังต้องหนี
เดี๋ยวก่อน เราเกิดทันเหรอ
<laughs> แต่ก่อนจะไปปิดตำนานขุนพันธ์สามวันศุกร์นี้นะคะ สามารถรับชมความสนุกของขุนพันธ์ทั้งสองภาคได้ทาง HBO Go ค่ะ
สำหรับใครที่เป็นลูกค้าของ สาม บี บี Giga ที วี นะครับ ก็สามารถดูได้ทาง HBO Go Mono Max ทั้งหมดนี้อยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วครับ
แล้ววันนี้เรามีหนังอะไรมาแนะนำกันบ้างคะพี่กัน
บอกเลยครับว่าสัปดาห์นี้จัดเต็มนะครับ เตรียมอะดรีนาลีนพุ่งปรี๊ดกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เม็ก ทู อภิมหาโคตรหลามร่องนรก
อุ้ยชื่อเรื่องโหดจังเลยอ่ะ ฉลามน่ารักจะตาย ชอบงับคุณ ชอบคุณงับ
งับงับงับไม่ไม่ใช่งับอย่างนั้นสิเรา มันก็ต้องงับนี้ Baby Shark Shark Shark
เอ้ย บ้าน่ะ
คนละฉลามกันครับ แต่ว่าฉลามในเรื่องนี้เนี่ยเปิดมาซีนแรกนะ ก็งับไดโนเสาร์เข้าไปเต็มๆ และที่สำคัญคือมันไม่ได้มาตัวเดียวจ้า สานต่อความระทึกขวัญตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ที่ภาคนี้จัดเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นแฟนตาซี และที่เพิ่มเติมก็คือเราจะได้พบกับจักรวาลสัตว์ประหลาดใต้ทะเล ที่ upscale ความโหดความมันยิ่งกว่าเดิมครับ เมื่อทีมนักสำรวจกลับมาที่ร่องมหาสมุทรมรณะที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากภาคที่แล้วเนี่ยที่ได้พบกับเมกาโลดอนเป็นครั้งแรก และนั่นทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์โหดตัวใหม่ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาอย่างโครโนซอรัสหมึกยักษ์รวมถึงการกลับมาของเมกาโลดอนอีกด้วยครับ งานนี้นะครับเลยต้องถึงมือลูกพี่อย่างเจสันสเตแทมและดาวบู๊ระดับโลกอย่างอูจิง ที่จะต้องมาเผด็จศึกบอกเลยว่าแค่เมกตัวเดียวก็หนักแล้วนะครับ งานนี้ขนทัพเพื่อนมันมาอีกเพียบ รับรองว่าทั้งบันเทิงและบรรลัยแน่นอนครับ และสำหรับแฟนหนังเรื่อง The Meg นะครับห้ามพลาดเลยเพราะว่าทางเราเนี่ยจะนำบรรยากาศงานกาล่าเรื่อง Meg ทู อภิมหาโคตรหลามร่องนรกมาฝากกัน ติดตามได้ทุกช่องทางออนไลน์ของ Mono Entertain ได้เลยครับ
นอกจากเรื่องนี้ก็ยังมี
내일 자정에 이 지점에 물건을 던질 거야.
우리 셋만 알아야 돼.
เตรียมพบปรากฏการณ์ความเดือดจนทะเลต้องลุกเป็นไฟใน Smugglers อหังกาทีมปล้นประดาน้ำ
The warrior meets his worthy opponent. The monster came from the sea.
นินจาปะทะฉลามหนังญี่ปุ่นกับคอนเซปต์การต่อสู้สุดแหวกแนวจนต้องร้องว่าอีหยังวะ
Raise your hands. Do it before they get trigger happy.
กันดาฮาฝ่าสมรภูมิทรายเดือดกับภารกิจเอาชีวิตรอดที่ปัญหาไม่ใช่ระยะทางแต่เป็นระหว่างทาง
Lo que te está pasando es de lo más normal.
และขวัญผวาเฮี้ยนแรงซึมลึกถึงกระดูกในเวเซล่าเดอะโบนวูเมนสิงร่างหักกระดูกค่ะ
ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับจาก M Pass ครับ บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้มจาก Major Cineplex ครับ
จ่ายเริ่มต้นเพียงเดือนละ สองร้อย บาทค่ะ สามารถดูกี่เรื่องกี่รอบก็ได้ทุกสาขา สมัครได้ง่ายๆนะคะ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม ค่ะ
แล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนกันได้ใหม่
ใน Don't Miss This Week สัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO ทเวนตี้ไนน์ ค่ะ